ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม เบียร์ ทู เจ บี อีกแล้วนะครับ และเราก็มาอยู่ในช่วงอยากรีวิวเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวกันที่ตัว ดับเบิล โอ Quanta Full Saber Option Set นะครับ ของ Line Metal Build นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องของมันกันก่อนนะครับ ว่ากล่องมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวกล่องจะโชว์มาเป็นอ่ามีตัว ดับเบิล โอ ใช่ไหมแล้วก็มีตัวดาบปึ๊บๆประมาณนี้ ซึ่งกล่องหนึ่งครับ มันมีแค่ดาบเล่มเดียวนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะโชว์ให้แบบว่า ให้เห็นว่าเออมันมีหลายอันให้แบบ มันจะออกมาเป็นประมาณไหน โอเค หน้ากล่องก็จะมีเขียนบอกนะครับ ว่าเป็นตัวอ่าตัว option set ก็มีโลโก้ตัวทามาชินี่ตรงนี้เล็กๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นดูง่ายๆว่ามันมีของอะไรให้มามั่งนะครับ ประมาณนี้ โอเค กล่องดูเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้าง หลังจากแกะกล่องมานะครับ ข้างในมันก็จะมี นี่ มีตัวของข้างในมันจะมีเท่านี้เลย แล้วก็มีคู่มือมาให้เล่มหนึ่งโอเค เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนแล้วกัน คู่มือมันจะบอกวิธีลูกเล่นอะไรต่างๆนะครับ ของตัวตัวดาบอันนี้นะครับ รายละเอียดไม่มีอะไรมากก็แค่บอกว่าแต่ละชิ้นส่วนมันสามารถทำเป็นรูปร่างอะไรประมาณไหนได้บ้าง มันเล่นร่วมกันยังไงได้บ้างนะครับ อืม แล้วก็เอาไปติดตรงไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้สำหรับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของตัวตัวขาอันนี้นะครับ เป็นของตัว Atelier ทู นะ มันไม่ได้เล่นกับตัว Double O Quanta นะครับ มันเป็นเล่นกับตัว Atelier ทู ก็เผื่อใครหาแล้วหาไม่เจออะไรประมาณนี้ มันจะคล้ายๆกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะมี อันนี้มันจะเป็นทำคล้ายๆกับ คือมันจะมีทรงของ Atelier ทู อยู่ด้วย ค่อนข้างหลายอัน ครับ ก็จะมีบอกวิธีลูกเล่นการต่อการประกอบอะไรประมาณนี้คร่าวๆนะครับ อ่ะ ก็คู่มือเป็นแผ่น เนี่ยมีประมาณสามแผ่นเนี่ยแหละ ต่อๆกันไว้ รายละเอียดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูของในแผงกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ของตัวแผงนะครับที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวด้ามดาบนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแกนกลางนะครับ ที่เอาไว้ติดกับตัวไหล่ด้วย อืม ตรงนี้ อ่า มันจะติดกับไหล่หรือว่าตรงแพ็คหลัง ตรงเป็นติดด้านหลังก็ได้นะครับ แล้วก็มี อ่า ส่วนดาบหลักอันนี้ แล้วก็จะมี อ่า ส่วนเป็นเหมือนดาบเล่มเล็กอะครับ ที่ต่อรวมๆกันกับอันเนี้ยจะมีสี่อัน อ่า ประมาณนี้ จะมีตัวข้อต่อนะครับ มีให้สี่ สี่อัน ก็คืออย่างที่บอกไปอันนี้ตัวเล็กๆอันนี้นะครับ ตัวกลมๆอันนี้ อันนี้เห็นชัดไหมอ่า มันน่าจะไว้เล่นกับ Atelier ทู ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวอื่นไม่น่ามีตัวที่มันต่อออกอันนี้ได้ ตัวที่เราเห็นตอนนี้มันคือของที่ต่อเต็มของตัว Full Saber นะครับ แต่ว่าผมจะต่อให้ดูว่าแต่ละส่วนมันต่อยังไงกันนะครับ แล้วก็ บอกลูกเล่นคร่าวๆให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าจริงๆในคลิป Double O ก็พูดไปแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวมาให้ดูว่าลูกเล่นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ส่วนตัวด้ามดาบนะครับ ก็จะมี ดันเข้าไปนี่เพื่อเก็บต่อตรงนู้นนะวิธีเดียวกัน แล้วก็จะมีเดือยตรงนี้ นี่มันจะต่อตรงนี้อยู่ ประมาณนี้นะครับ ชัดไหมอืม เดือยนี้ โอเค คราวนี้ ถ้าสมมติว่าจะทำเป็นดาบก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาต่อแบบ เป็นที่ติดไหล่ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันถ้าสมมุติต่อเป็นแบบติดไหล่มันจะติดยังไง ก็เอามาเสียบปึ๊บ เอาตัวดาบหลักนะครับ มาเสียบเลย มันจะแน่นนิดนึง อ่ะ มันจะเป็นเดือยเสียงกรึบๆนี่แหละ แล้วก็ตัวนี้เอาออก นี่ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนไปใช้ ตัวนี้แทนนะครับ นี่ เพื่อให้มันติดดาบเล่มเล็กๆให้ครบ อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม อืม คราวนี้ ก็เอาดาบมาติด ก็จะมีติดด้านบนสองอันนะครับ ก็ดูเดือยดีๆ วิธีติดอ่ะ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอ้ ตรงร่องตรงนี้ ก็หยิบดาบมาเล่มเล็กนะครับ แล้วก็กดเข้าไป อืม มันจะต่อแน่นสนิท เนียน เนียนสนิทพอดี มันเป็นรอยข้องต่อ แต่ว่ามันจะมีต่ออีกแบบหนึ่งก็คือต่อเพื่อทำเป็นดาบแบบจริงๆอ่ะ ที่เอาไว้ถืออ่ะ มันจะต่อเลื่อนขึ้นมาอีกหน่อยนึง อ๋อไม่ใช่ มันต้องต่อตรงนี้ ผมพูดผิด โทษที อันนี้ก็คือจะทำเป็นรูปแบบดาบแบบที่เรา เห็นที่มันใช้ในเรื่อง แล้วก็ข้างล่าง อันนี้มันก็จะทำมาใส่อันนี้เหมือนเดิม แล้วก็ต่ออันนี้เข้าไปอีกอันหนึ่ง ก็ต่ออันนี้เข้าไปอีกอันหนึ่งแบบนี้ อืม นี่ เห็นไหม แต่ว่า ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ต่อเป็นรูปแบบปกติก่อนแล้วกันที่ติดตรงไหล่ให้ดูง่ายๆนะครับ ว่าถ้าสมมติต่อไปอ่ะมันจะเนียนสนิทพอดีเห็นไหมมันจะไม่มีมันจะไม่มีร่องเหลือ เนี่ยอ่าตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะเป็นประมาณนี้ ก็กดเข้าไปครับ ไม่ต้องคิดมาก มันน่าจะถ้าไม่ได้ ถ้ามันถูกร่องนะ มันไม่ต้องฝืนมันก็มันจะเข้าเองแหละ และอันนี้ก็จะใช้เดือยเป็นข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อนี้เข้ามา ส่วนนี้ก็จะมีเดือยอ่านี่เดือยเล็กอันนี้ แล้วก็มันจะเสียบเข้าตรงนี้พอดี ก็เสียบเข้าไป อืม อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดอันนี้อีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าอันนี้มันจะมีลูกเล่นของมันอยู่ก็คือมันหักมาเป็นอันนี้แล้วก็เป็นปืนเล็กได้ด้วยนะครับ ก็เอาใส่มือแล้วก็ถือประมาณนั้น อืม ลูกเล่นประมาณนี้แหละ สองอันนี้เอามาต่อกันได้อืม อืม อืมเอาอันนี้ โอเคมันก็จะเป็นเหมือนกันแล้วนะครับ ส่วนอันพวกนี้ มันจะต่อเอาไว้แบบว่าเล่นลูกเล่นอื่นๆอย่างเช่นทำเป็นเพราะแต่ละส่วนมันถอดจากกันได้ใช่ไหมมันทำเป็นปืน แต่ละอันก็ได้อย่างอันนี้ นี่ อย่างอันนี้ อ่าเฉพาะตัวดาบอันนี้ถ้าสมมติว่า เราจะทำเป็นปืนเราก็เอานี้มาแปะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะมันแปะอย่างนี้ อ่าอันนี้ถือเป็นดาบ ได้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบนะครับว่าทั้งสองอันนี้มีอะไรต่างกันบ้างนะครับ ระหว่างอันซ้ายก็คือของ ที่มากับตัว Metal Build Quanta Full Saber เลยครับ ฝั่งขวามืออ่ะอันนี้คืออันที่มาจาก Option Option Set นะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะดูภาพรวมก่อนนะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้างภาพรวมไม่ต่างกันเลยเบสสีใช้สีเดียวกันทั้ง ส่วนที่เป็นสีขาวทั้งส่วนที่เป็นสี อ่าฟ้าอ่าผมตีเป็นสีฟ้าแล้วกันแล้วก็ส่วนที่เป็น สีเขียวใสๆครับที่เป็นเหมือนอ่าอนุภาคของมันนะครับสีเดียวกันเลยอ่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูทีละส่วนนะครับว่า มันต่างกันตรงไหนมั่งหรือเปล่าอ่าดูเทียบกันอย่างนี้เลยแล้วกันอันนี้น่าจะเห็นชัดอยู่ ก็คือจุดติด decal ก็คือจุดเดียวกันเลยเหมือนกันทั้งตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เป็น decal แบบเดียวกันเป๊ะ แล้วก็เขียนเหมือนกันด้วยไม่ได้เปลี่ยน ตาตรงนี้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 ก็คือเหมือนกันลาย decal ที่ติดตรงนี้ตรงนี้ก็คือเหมือนกันหมดเลย เอาง่ายๆก็คือ ไล่ตั้งแต่ข้างบนลงมาจนถึงข้างล่างครับก็คือเป็นแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย นี่ เหมือนกันเป๊ะๆทุกอย่าง ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยถ้าให้พูดตรงๆก็คือไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยครับทุกสิ่งที่มีในตัวของ Option Set นะครับจะมีอยู่ในตัว Metal Build Quanta Full Saber อยู่แล้วทำไมเขาถึงต้องออกไอตัว Option Set อันนี้มาผมเข้าใจว่าหลักๆก็คือเขาก็ออกมาขายของนั่นแหละแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือบางคนจะขัดขัดใจตรงที่อยากได้ดาบหลายๆเล่มเพื่อมาต่อกับตัว Full Saber อ่ะ กับบางคนก็อยากได้ตัวดาบอันนี้ตัว Option Set อันนี้ไปต่อกับตัว Quanta อ่ะตัว Metal Build Quanta ตัวแรกที่ออกมาครับแต่ว่าปัญหาของตัว Metal Build Quanta ตัวแรกอะ ที่มันแตกต่างกันนะก็คือ Metal Build Quanta ตัวแรกครับ มันจะต่างกันที่ตรงนี้ นี่มันจะต่างกันที่อันนี้ ซึ่งถ้าเป็นตัว Quanta ธรรมดาครับ มันจะไม่มี มันจะไม่มีขาต่อทางฝั่งขวามือมาให้ มันเลยทำให้ เอ่อ ตรงๆก็คือมัน มันไม่สามารถต่อเป็นแบบว่าเป็นแบบตัว Full Saber ได้ สิ่งที่มันทำได้ก็คือ อาจจะเอาไปให้ตัว Quanta ธรรมดาครับ ถือ เท่านั้นเลยสำหรับอันนี้ มาสู่ในช่วงของการสรุปกันนะครับ ผมอาจจะข้ามข้อดีข้อเสียแล้วมาสรุปกันเลยทีเดียวเลยนะครับ ตัว Option Set อันนี้นะครับที่ได้มานะครับ พอต่อมาแล้วสิ่งที่ออกมาก็คือ ถ้าสมมติว่าคุณมีดาบไอตัว Option Set อะเพิ่มมาอีกสอง สองเซตอะคุณจะสามารถต่อเป็นแบบว่าต่อแพ็คอันหนึ่งแล้วก็ถือดาบอีกสองอันได้ แต่ปัญหาก็คือถ้าคุณต่อแบบนั้น ตัวขาค้ำที่ให้มากับตัว Quanta Full Saber ครับ มันจะให้ขาค้ำมาแค่อันเดียว คราวนี้ตัวตัว Option Set อะครับ ถึงมันจะเป็นพลาสติกล้วน เท่าที่ผมลองจับดูนะ มันก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่ง ซึ่งตัวหุ่นหลักครับที่เอามาต่อ เวลาเอามาถือมันรับน้ำหนักไม่พอ คราวนี้พอมันมีขาค้ำอันหนึ่งมันไม่สามารถถือให้มันถืออยู่ได้ปกติครับ ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้อาจจะไปหาซื้อขาค้ำเพิ่มอะไรแบบนี้ไว้ด้วย อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองดูอะยังไงมันก็ยังไงมันก็หนักเกินที่แขนมันจะถือไหวครับ มันต้องมีตัวค้ำมาให้อันหนึ่ง หรือว่าจะต่อเป็นแพ็คหลังอะไรแบบนี้ก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งครับสำหรับผมมันก็โอเคในระดับหนึ่ง ตัวดาบอันนี้มันเอามาต่อเล่นด้วยกันได้ ให้มันแบบเป็นเหมือน full option set จริงๆอ่ะก็ข้อเสียก็เป็นตามข้างต้นนั่นแหละ แต่ว่าโดยสรุปแล้วผมก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับ พอเอามาต่อรวมๆแล้วมันก็สวยดี หรือว่าจะเอามาต่อกับตัวอื่นๆอะไรแบบนี้มันก็ต่อได้ คือมันเอามาเล่นกับลูกเล่นส่วนอื่นๆของตัว Line Double O ของ Metal Build ครับได้อยู่ โดยคลิปนี้ก็รวมๆน่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าสมมติว่าผมพูดผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครมีคำแนะนำข้อติชมอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ